ความสิ้นไร้ไม้ตอกของการต่อรอง โดยนิธิ เอียวศรีวงศ์ มติชนรายวัน 20 กรกฎาคม 2558 บทความนี้นำมาจากมติชนออนไลน์ วันที่ 21 กรกฎาคม 2558 จัดทำและเผยแพร่โดยทีมงาน ebook Can Talk เสียงอ่านโดยภัทร ภีรภาส หัวหน้าคสช.ยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่าที่เราส่งชาวอุยกูร์กว่า100 คนกลับจีนนั้นไม่ใช่เพราะถูกจีนกดดันแต่ทำตามกฎหมายไทย กล่าวคือส่งผู้ลักลอบเข้าเมืองกลับประเทศตนต้นทางในขณะที่จีนประกาศว่าอย่างน้อย 13 คนในกลุ่มชาวอุยกูร์เหล่านั้น กระทำผิดกฎหมายความมั่นคงของจีนคสช.รู้มาก่อนหรือไม่ว่าการกระทำเช่นนี้จะถูกประท้วงและประณามไปทั่วโลก ผมคิดว่ารู้ แต่คงไม่คิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้ อันที่จริงแม้ประเทศไทยไม่มีกฎหมายผู้ลี้ภัย แต่รัฐบาลไทยหลายสมัยมาแล้วรู้ว่าการผลักดันผู้ลี้ภัยกลับประเทศ ทำให้ถูกประณามหรือประท้วงจากนานาชาติ เหตุดังนั้น หากจะทำก็มักพยายามทำอย่างลับๆแต่ข่าวก็มักรั่วไหลไปถึงสื่อต่างชาติจนได้แต่สื่อไทยแบะๆตามเคย หรือในกรณีที่ไม่มีพรมแดนติดกันไม่อาจผลักดันได้ ก็มักกักตัวไว้ให้เดินทางไปประเทศที่3ดังนั้นจึงไม่น่าสงสัยแต่อย่างใดว่าคสช.ถูกจีนกดดัน ซึ่งหัวหน้าคสช.จะกล่าวว่าถูกจีนกดดันแก่ผู้สื่อข่าวไทยก็ไม่ได้จึงเฉยๆไปน้ำขุ่นๆอย่างนั้น ความจำเป็นจะต้องส่งชาวอุยกูร์กลับจีนจึงไม่จำเป็น หากเป็นการส่งตัวตามกฎหมายผู้ร้ายข้ามแดนเป็นภาระของฝ่ายจีนต้องพิสูจน์ในศาลไทยเชื่อว่าบุคคลผู้นั้นกระทำความผิด ตามที่กฎหมายไทยบัญญัติไว้ว่าเป็นความผิด จริง บุคคลคนหนึ่งอาจต้องใช้เวลาดำเนินคดีกันหลายปี การที่ไทยซึ่งเป็นประเทศเล็กถูกมหาอำนาจกดดันให้ทำหรือไม่ทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นเป็นเรื่องที่ใครๆก็คาดได้หากมหาอำนาจไม่เคยกดดันไทยเลย สิเป็นเรื่องประหลาดและไม่น่าเชื่อ ปัญหาจึงอยู่ที่ว่ารัฐบาลที่ผ่านๆมาต้องทำให้พอดูได้ว่าการกระทำตามแรงกดดันเป็นความสมัครใจของไทยเอง เพื่อมิให้นานาชาติเห็นว่าไทยไม่เหลืออำนาจอธิปไตยในฐานะรัฐเอกราชอีกแล้ว และที่สำคัญกว่านั้นคือทำให้คนไทยเองไม่รู้สึกขัดเคืองกับแรงกดดันนั้น รัฐบาลของคสช.ทำไม่เป็นคสช.มีฝีมือจะทำหรือไม่ยกไว้ก่อน แต่คสช.ตกอยู่ในเงื่อนไขที่ทำให้แม้มีฝีมือก็ทำได้ยากหรือทำไม่ได้เลย เพราะคสช.ไม่ประสบความสำเร็จที่จะดึงประชาชนส่วนใหญ่เข้ามาสนับสนุน พลังการต่อรองของประเทศเล็กๆกับมหาอำนาจนั้นอยู่ที่ประชาชน แต่ไม่สามารถขับเคลื่อนประชาชนให้เข้ามาหนุนนโยบายก็ยากที่จะบ่ายเบี่ยงต่อรองกับมหาอำนาจได้ แม้ประเด็นปัญหาว่าจะทำอย่างไรกับอุยกูร์จำนวนหลายร้อยซึ่งถูกกักตัวอยู่ที่สงขลา ก็ไม่เคยเปิดให้ประชาชนเข้ามาพิจารณาร่วมกัน แม้แต่การที่ประเทศตุรกีเปิดรับอุยกูร์เหล่านี้ให้อพยพไปได้ ก็ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน เพิ่งมารู้กันเมื่อได้ส่งตัวไปแล้ว อุยกูร์กลับไปให้จีนแล้วทั้งหมดเหล่านี้หากเปิดให้เป็นประเด็นสาธารณะมาแต่ต้น ก็จะเป็นข่าวในนานาประเทศ ไทยก็จะถูกกดดันจากประเทศอื่นไปพร้อมกันว่าไม่ควรส่งคนเหล่านี้กลับจีน จีนไม่อาจกดดันได้ตามใจ อย่างน้อยคสช.ก็อ้างได้ว่าเป็นปัญหาละเอียดอ่อนไม่สามารถฝืนมติของสังคมไทยและสังคมโลก พูดอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าปล่อยให้แรงกดดันมาจากทิศทางเดียว แต่เปิดให้มาจากหลายทิศทาง แรงกดดันจากแต่ละทิศทางก็จะเบาไปเอง ส่วนที่จีนจะขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนก็มาพิสูจน์กันในศาล ในโลกที่มีมหาอำนาจหลายขั้วบางเรื่องประเทศเล็กๆอย่างไทยก็เล่นยาก แต่บางเรื่องก็เล่นง่ายขึ้นเช่นการถ่วงดุลอำนาจของมหาอำนาจ อย่าปล่อยให้ใครโดดเด่นมาข่มเราได้ฝ่ายเดียว อาเซียนเองก็ใช้นโยบายอย่างนี้คือเปิดให้ทั้งสหรัฐ EU ออสเตรเลียเข้ามาถ่วงดุลกับการบีบลงมาของจีน แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่เป็นปรปักษ์กับจีนเพราะอาจใช้อำนาจจีนมาถ่วงดุลมหาอำนาจฝ่ายอื่นได้ พม่าเคยถูกบีบให้ต้องเอียงไปหาจีนมากเกินไปแต่เมื่อโอกาสเปิดพม่าก็รีบนำผลประโยชน์ของมหาอำนาจฝ่ายอื่นไปถ่วงดุลกับจีนบ้าง การหันมาปรองดองกันของสมเด็จฮุนเซนกับนายสมรังสีไม่เพียงแต่จะทำให้เกิดความสงบในการเมืองกัมพูชาเท่านั้น แต่ก็เท่ากับเปิดประตูให้แก่มหาอำนาจฝ่ายอื่นเข้ามาถ่วงดุลจีนในกัมพูชาเช่นกัน ผู้นำไทยในอดีตนั้นไม่สุ่มเสี่ยงเล่นไพ่หน้าเดียวจนถึงเผด็จการสฤษดิ์ธนรัตน์ท่านปรีดีพนมยงค์ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากฝ่ายสัมพันธมิตร แต่เมื่อสิ้นสุดสงครามท่านก็เปิดพื้นที่ประเทศให้แก่การกู้เอกราชของเพื่อนบ้านเท่าที่จะไม่ให้ดูเป็นอริกับเจ้าอาณานิคมเก่าเกินไป เพราะท่านคาดสถานการณ์ไว้ได้ถูกแล้วว่าอย่างไรเสียไทยก็ต้องอยู่กับเพื่อนบ้านหน้าใหม่ หรือหน้าเก่าก่อนที่จักรวรรดินิยมยึดไป ปัญหาคือจะอยู่ร่วมกับเพื่อนบ้านหน้าใหม่เหล่านี้อย่างไรให้เป็นสุขและเป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายด้วย จอมพลป.พิบูลสงครามคือผู้ลงนามในสนธิสัญญาร่วมมือทางทหารและเศรษฐกิจกับสหรัฐ ในปี 2492 ซึ่งหมายความว่าหน้าฉากไทยกลายเป็นฝ่ายเดียวกับสหรัฐในสงครามเย็น แต่ท่านก็วางสายของท่านคือคุณสังพัฒโนไทย ไว้ในประเทศจีนคอมมิวนิสต์ คุณสังเข้านอกออกในกับผู้นำจีนระดับสูงได้ หมายความว่าช่องทางการเจรจาของไทยกับผู้นำจีนในสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามเปิดกว้างอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าสงครามเย็นจะลงเอยอย่างไร ประเทศเล็กๆอย่างไทยก็ยังพอมีช่องให้ขยับขยายปรับเปลี่ยนไปได้ ตามแต่ผลประโยชน์ของไทยในช่วงนั้นจะกำหนดให้เดินไปอย่างไร อย่าลืมว่าสงครามเย็นนั้นเราไม่ได้เป็นผู้เปิดฉาก และเราก็ไม่ใช่เป็นผู้ปิดฉาก เมื่อมันสิ้นสุดลงแล้วเราไม่ควรตกอยู่ใน ตาอับที่ขยับไปไหนไม่ได้ต้องทิ้งชะตากรรมบ้านเมืองไว้กับสหรัฐจนหมดตัว จนถึงยุคสฤษดิ์ธนรัตน์นายทหารสายจปรล้วนๆตอนนั้นยังใช้ชื่อโรงเรียนนายร้อยทหารบก ไม่เคยเห็นโลกกว้างที่ไหนมาเลยจนเมื่อมีอำนาจในกองทัพแล้วซ้ำยังเป็นโลกที่สหรัฐเป็นผู้เปิดให้ชมฝ่ายเดียวเสียด้วย บทบาทของไทยในสงครามเย็นจึงกลายเป็นสมุนของสหรัฐเต็มตัว สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือคำรับรองเป็นลายลักษณ์อักษรจากสหรัฐว่าจะช่วยปกป้องไทยหากถูกรุกราน ข้อตกลงถนัดรัฐ เมื่อเขาได้มาก็ไปลงคิดว่ากระดาษแผ่นนั้นคือความมั่นคง เช่นเดียวกับทหารบ้านนอกทั่วไป บ้านนอกของโลกนะครับไม่ใช่ของไทยสฤษดิ์มองเห็นความมั่นคงของไทยอยู่ที่กำลังทหารเพียงอย่างเดียว ถ้ากำลังทหารไทยไม่พอก็ต้องมีกำลังทหารของนักเลงใหญ่ค้ำประกันไว้ และวันหนึ่งนักเลงใหญ่ก็แพ้สงครามเวียดนามเพ่นกลับบ้านแทบไม่ทัน แล้วเราก็ กลัวนักเลงข้างบ้านที่เอาชนะอเมริกันได้จนตัวสั่น นายกรัฐมนตรีคุณคึกฤทธิ์ปราโมชต้องรีบไปโขกศีรษะที่ปักกิ่งเพื่อใช้กำลังของจีนมาถ่วงเวียดนาม จีนพาเราเข้าไปแทรกแซงการเมืองภายในของกัมพูชา แต่คุณคึกฤทธิ์ซึ่งถูกบังคับให้ขับฐาน สหรัฐออกไปก็ฉลาดพอที่จะแอบร่วมมือกับสหรัฐไว้เช่นกรณีเรือมายาเกสเพราะไม่ต้องการให้ไทยซบอยู่กับมหาอำนาจฝ่ายเดียว และถึงจะแพ้สงครามสหรัฐก็ยังเป็นมหาอำนาจมหึมาอยู่นั่นเอง จนถึงทุกวันนี้เมื่อโลกมีมหาอำนาจหลายขั้วแล้วนายทหารสายจปรก็ยังคิดเหมือนสฤษดิ์ ความมั่นคงของประเทศขึ้นอยู่กับกำลังทหารเพียงอย่างเดียว นี่คือที่มาของการสะสมยุทธภัณฑ์เหมือนเด็กเห่อของเล่น แต่หากจปรได้สอนเรื่องการรบมาบ้างนายทหารเหล่านี้ก็คงรู้ดีว่าเรารบกับใครไม่ได้หรอก เพราะกำลังทางทหารทางเศรษฐกิจและยิ่งหลังจากคสช.ยึดอำนาจแม้แต่กำลังทางสังคมของเราก็ไม่เพียงพอจะรบกับใคร ดังนั้นนโยบายแม้หวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรรพจึงไม่ได้มีไว้เผชิญหน้ากับต่างชาติ แต่มีไว้สำหรับการสถาปนาอำนาจครอบงำของกองทัพภายในประเทศต่างหาก อย่างไรเสียก็ปฏิเสธการถ่วงดุลระหว่างมหาอำนาจหลายขั้วไม่ได้ แต่ดังที่กล่าวข้างต้นแล้วว่าเกมนี้จะเล่นได้ดีก็ต่อเมื่อต้องได้รับการสนับสนุนจากประชาชน เพราะการถ่วงดุลจะได้ผลดีก็ต่อเมื่อสามารถต่อรองกับทุกมหาอำนาจได้ระดับหนึ่งด้วย ในประเทศไทยทุกวันนี้รัฐไม่สามารถผูกขาดการโฆษณาชวนเชื่อไว้ฝ่ายเดียวได้แล้ว จึงทำให้ไทยหลีกหนีการเมืองระบบเปิดไม่ได้ตราบเท่าที่คสช.ยังยึดอำนาจไว้เด็ดขาดเยี่ยงเผด็จการอย่างไม่ยอมใครเช่นนี้ การรักษาความมั่นคงของประเทศก็จะเหลือแต่เพียงการซื้อเรือดำน้ำและฝูงบิน กับการโอนอ่อนตามแรงกดดันของมหาอำนาจฝ่ายที่ตนซบอยู่ ในแง่นี้การส่งอุยกูร์ให้เผด็จการพรรคคอมมิวนิสต์จีนจึงสะท้อนความอ่อนแอของคสช.ซึ่งไม่อาจบริหารบ้านเมืองในการเมืองระบบเปิด ถึงคสช.ต่อรองเป็นก็ไม่มีอำนาจอะไรเหลือให้คสช.ใช้ในการต่อรอง เมื่อคสช.เลือกการเอียงเข้าข้างจีนมาแต่ต้น ระวังการอิงกับมหาอำนาจฝ่ายเดียวให้ดี เพราะเขารู้แล้วว่าคสช.ไม่มีอำนาจต่อรองอะไรในมือเลย แรงกดดันต่อไปของเขาคืออะไร จบบทความ ความสิ้นไร้ไม้ตอกของการต่อรอง โดยนิธิ เอียวศรีวงศ์